รีวิวค่าพลัง Showtime Pedri มาพร้อมกับสกิล Phenomenal Pass และสกิลใหม่อย่างเท้าแม่เหล็กนะครับเท้าตารวม booster เนี่ยอยู่ที่ร้อยสี่แต่ว่าเราตาร้อยห้าและมีค่าแฝงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ได้เลยนะครับโอ้โหเล่นกองกลางได้ครบเลยนะฮะค่าพลังที่มันจุดเด่นคือการเลี้ยงบอลนะเลี้ยงบอลดีนะแน่นอนมีสกิลเท้าแม่เหล็กเลี้ยงบอลมันต้องดีอยู่แล้วแหละจ่ายบอลแม่นนะครับโอ้โหถือว่าเป็นออเกสที่ใช้ได้นะครับแล้วก็ balance นะครับความอึดใช้ได้นะแต่ว่าเสียดายความเร็วนะแปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด น่าจะ เก้าสิบ ทั้งคู่นะจบสกอร์เนี่ยถือว่าพอใช้ได้นะแต่ว่าไม่ได้คมมากเกมรับก็ถือว่าพอช่วยได้นะครับอ่ะสำหรับการปรับเปลี่ยนค่าพลังให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับคือ booster ก็มีหลายอันนะจะ accuracy ก็ได้นะครับแต่ว่า booster ที่อาจจะค่อนข้างเหมาะสมหน่อยผมขอเลือกเป็น boost เอ่อ offense นี่แล้วกันนะครับถ้าเกิด Pedri นะต้องใช้กับ boost เอ่อโค้ดสอง boost ด้วยนะเนี่ยลองกดไปดูแล้วกันเนี่ยพวกโค้ดสอง boost นะผมขอกดเป็นคาเปโลแล้วกันเพราะว่า link up ได้ด้วยนะ link up กับออเกสเนี่ยคาเปโลสำหรับแนวทางการปรับเปลี่ยนค่าพลังแนวทางแรกนะเผื่อใครที่แบบเฮ้ยอยากจะได้แบบเกมรับนิดนึงเนี่ยก็ลดไอ้พวก passing ได้แล้วก็ไปเพิ่ม defense ได้นะแบบนี้แต่ว่า overall มันจะอยู่ที่ ร้อยสี่ แต่ว่าเกมรับเนี่ยเนียนๆเลยนะ แปดสิบ สวยๆนะแต่สำหรับผมเนี่ยคิดว่าเกมรับเอาเหลือสัก สี่ พอนะนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเพิ่ม passing ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะไปเพิ่มในส่วนของ dexterity แทนนะครับ dexterity เพราะว่าอยากจะได้ความเร็วยิงแรงเนี่ยเห็นไหม speed kicking power ตอนนี้ เก้าสิบ ทั้งคู่แล้วก็อีกเหลือ สอง แต้มนะครับผมจะหย่อนกลับไปที่ dexterity นะแบบนี้ overall อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แต่ว่ามันดูสวยขึ้นไหมผมว่าสวยขึ้นนะ แต่ว่ามันก็จะมีspeed ต้นแหละที่ แปดสิบแปด นะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบไม่ได้ใช้ใช้ defense นะแบบว่าไม่ได้ซีเรียสว่าเกมรับจะต้องตึงเนี่ย เอาเกมรับออกไปแล้วเพิ่มนี่ dexterity เลยก็ได้นะ เป็นออเกสที่เลี้ยงบอลดีจ่ายบอลแม่นนะนี่เร็วยิงแรงอึดนะครับ speed ต้น balance ดีหมดหูค่าพลังแบบโคตรสวยนะสำหรับสกิลผมแนะนำ weighted pass long range shooting slide tackle fighting spirit แล้วก็ Marseille turn Marseille turn นี่ก็เพิ่มไว้แบบเลี้ยงบอลอะไรแบบนี้นิดนึงนะแต่ว่าใครที่แบบไม่ได้อยากจะใช้อันนี้จะไปเพิ่มอย่างอื่นก็ได้นะอย่างเช่น first time shot นะครับ gamesmanship อะไรพวกนี้แทนก็แล้วแต่นะฮะผมลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าตัว box to box ให้ดูนะร่างใหม่เนี่ยค่าพลังโซนบนจะค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยนะแต่ว่าถ้าเป็นเกมรับเนี่ยร่างใหม่ก็จะแย่กว่านะร่างเก่าคือมันดีกว่าอย่างหนึ่งเนี่ยผมลด pass เออลดลด defense นะครับถ้าเกิดเพิ่ม defense กลับมามันก็พอๆกันแหละสำหรับสภาพร่างกายเนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยว่าร่างใหม่ดีขึ้นนะถ้าเกิดถามผมผมว่าร่างใหม่นะครับน่าใช้มากกว่าผมลองเปรียบเทียบกับปีโร่ที่กำลังจะมาวันจันทร์นะยังไม่มานะแต่จะมาวันจันทร์นี้นะมาแน่นอนนะโอตัวใหม่เนี่ยร้อยหกด้วยนะปีโร่ออเกสเหมือนกันนะโหถ้าเป็นค่าพลังโซนบนอ่ะ Pedri จะดีกว่านะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันนี้ปีโร่เนี่ยผมอัพ auto ไปก่อนนะแต่ปีโร่จะจบสกอร์ดีกว่าเกมรับคือดีกว่าแบบเยอะมากนะส่วนสภาพร่างกายเนี่ย Pedri ค่อนข้างดีกว่าเอาจริง Pedri ถือว่าไม่แย่นะแต่ว่าถ้าปีโร่โมใหม่ผมว่าก็น่าจะเก่งกว่า Pedri นะถ้าเทียบกันส่วนตัวนะถ้าถามผมว่าจะเปิดวันนี้ ถ้าเกิดต้องการออเกสใช้กับคาเปโลคนหนึ่งนะเปิดวันจันทร์หรือเปิดวันเออเปิดวันนี้หรือเปิดวันจันทร์ดีส่วนตัวผมว่าปีโร่ดีกว่านะครับน่าจะปีโร่มันใช้ยาวๆไงอย่างหนึ่งปีโร่นี่คือยังแบบ auto นะยังไม่ได้โมใหม่นะถ้าโมใหม่ผมว่าเก่งกว่า Pedri อ่ะ สำหรับ Pedri นะหลายๆคนถามว่าเปิดดีไหมพี่ถ้าเกิดเป็นแฟนบาร์ซ่าผมก็เชียร์ให้เปิดนะอย่างหนึ่งเนี่ยจุดหนึ่งที่ Pedri น่าลองเลยคือมาพร้อมกับสกิลใหม่อย่างไอ้สกิลเท้าแม่เหล็กภาษาไทยในเกมมันแปลว่าอะไรยิ่งล้อมยิ่งล้อมยิ่งเก่งใช่ไหมยิ่งล้อมยิ่งเลี้ยงดีนะครับโหแปลไทยซะกูงงเลยจริงๆชื่อว่าเท้าแม่เหล็กน่าจะดีอยู่แล้วแหละนะสำหรับ Pedri ผมว่าบอกเลยเป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับแต่ว่าประเด็นเลยคือโหวันจันทร์ปีโลแม่งมาไงปีโลนี่คือผมว่าออเกสระดับหัวแถวเลยอะปีโลคือหัวแถวเลยนะสำหรับสายออเกสที่จะใช้กับคาเปโลบางคนอยากจะได้ออเกสดีๆส่วนตัวแล้วผมว่าก็ ข้าม Pedri ได้นะ Pedri เก่งไม่เก่งนะแต่ว่ายังไม่สุดเท่าปีโลส่วนตัวแล้วจากที่ผมใช้มาคือปีโลนี่คือ number one เลยอย่างหนึ่งอะแพ็ควันจันทร์นะตูลามาด้วยปีโลมาผมว่ารอเปิดวันจันทร์ก็ได้นะครับ